เอาพี่น้องมารอดูข่าวใหญ่ ทนายอั๋นโพสต์ลงนะแพลตฟอร์มสีฟ้านะครับ บอกว่าพวกนี้จะเปิดเส้นเงินกกตรับสินบน คดีฮั้วสวครับพี่น้อง โอ้โห ไอเยะเปะไอเยะเปะทำไมประเทศไทยมันเป็นอย่างนี้วะทำไมประเทศไทยมันเน่าอย่างนี้ทำไมมันเทาอย่างนี้ทำไมมันเหี้ยมันจังไรขนาดนี้ประเทศประเทศไทย พวกนี้ไปลุ้นกันครับ ทนายอั๋นบุรีรัมย์ครับ ทนายอั๋นบุรีรัมย์ทนายหนุ่มรูปหล่อนะครับ ทนายเอ็มรูปหล่อนะครับ ใจถึงพึ่งได้นะครับ จะแฉแฉเรื่องอะไร แม่งเรื่องโคตรสำคัญเลย บอกเส้นเงินกกตรับเงินคดี ฮั้วสวเอาละโวยเอาละโวยเอาละโวยในขณะที่วิเชียรอัคระนะครับ วิเชียร อัครวัฒน์นะครับ วิเชียรอัครวัฒน์นะครับ ไปแจ้งความเอาผิด จับกกตเจ็ดคน แล้วก็เลขาธิการอีกหนึ่งคนรวมแปดคนนะครับ เอาละวะฝั่งสวสำรองกำลังไล่บี้กกตฝั่งทนายอั๋นกำลังจะแฉเส้นเงินกกตแม่งมันชิบหายและประเทศไทยแล้ว นอกเหนือจากการเตรียมจะสู้รบกับเขมรแล้ว ยังมีเรื่องนู้นเรื่องนี้แล้วมีสสชแม่งก็ไม่มีสปิริตไม่ลาออกไม่ยอมทำบทบาทตัวเองว่า เป็นผู้แทนปวงชนชาวไทย บอกจะต่อสู้คดีเพื่อพิสูจน์ตัวเองปัดโถพอคุณลุนช่องปปงเนี่ยเขาอายัดทรัพย์ตั้งร้อยห้าสิบเก้าล้าน และเขากำลังจะสืบเส้นเงินต่อว่ามันไปเชื่อมโยงใครมั่งทำไมประเทศไทยของกูจึงน่ารักน่าอยู่อาศัยขนาดนี้วะ แม่งหนึ่งทำไมมีแต่คนดีๆคนดีมีกูชั่วอยู่คนเดียวพี่น้องล่ะ เป็นคนดีหรือเป็นคนชั่ว ดียอยักษ์กะลันน่ะ <laughs>